เบิ่ง คือแง่แท้ หือ มันเป็นหยังคือแง่
หมอนอน หมออยากนอน หมอหดไหล่
อ้าว ขี้ร้าย อุ้ย สิหลับพี่น้อง หลับกะหลับอยู่ในบาร์ สิว่าแนวใดซั้นนะ แม่นสิอยากนอนธรรมดา นอนเหมือนมนุษย์ไม่เป็น
เทวดาน้อย
โอ้ย เทพแหละนี่นะพี่น้องเอ้ย เทพมาเกิด นอนลูก นอน นอนเร็วๆ น้องเติ้ลน้อย มาหน่อย ไผถิ่มแจ่วมาเลยสู จะกลับจริงๆ นะทุกคน พรุ่งนี้
ได้แล้วค่ะ สบายดีพี่น้อง เตรียมหมากมี่ อันหมากมี่มาให้บักมอสมาให้แม่มันจะปอก มีเวลาปอกแล้ว
ป้า ตัวหมดก็บ่หมด มีแต่สิตัดถิ่มเบิดนั่นแหละ หมากมี่นะ เออ หมากงิ้วนะ สิบักถิ่มเบิด
มีแต่ให้มันลงเองมันนั่นแหละ มันตายมันลง
โอ้ย ยังสิมาแพง คุณแม่ขออนุญาตบักนะ แล้วจ่มแล้วนะ
มันก็ลง เพราะมันมีด้วงเจาะมันก็ตาย
ต้นมันแก่เรื่อยๆ มันก็ตาย
เพราะมันก็แต่เฮิงเลยเด้ มันจะปีแหละ
ถ้าไทยเดี๋ยวมันก็ล้มของมัน แล้วไอ้หนอนด้วงมันเข้าไปกินอยู่เนี่ยนะ
อยากปลูกหญ้าไง อยากจะทำรั้วแล้วก็ปลูกหญ้าตรงนั้นน่ะ
เออ อย่างนั้นก็ได้ ถ้ามันก็ได้
อยากจะเอาหญ้ามาปลูก
ปลูกหญ้ามันก็สวยกว่า มันได้ประโยชน์กว่า
ใช่ งิ้วสิเอาไว้เฮ็ดหยังวะ
ปลูกหญ้ามีคนดูแลไหม
โอ้ย ก็เฮ็ดสวน
ต้องถามคนดูแล คนรดด้วยนะคะ
นี่เอาพวกตะข่ายขาวเนี่ยไปขังไว้ ให้มันกิน
สิไปหดน้ำมันหยัง ปลูกยามฝน
เออ ด้วย อย่าแบ่งก้อนนะ ต้นยานางคุณอาวเลยลูก
กำลังเป็นด้วย
เบิ่งคุณอาวปลูกไว้น่ะ
ต้นยานางในไส
นู่นตอที่ใต้ตอที่ตายนั่นน่ะ ไอ้ต้นรางจืดนะ
มา มา คุณอาสิบอก
นี่รางจืดที่เอามาจากสุรินทร์ มันเริ่มเป็นแล้ว
ไหน
อันนี้ครับ
นี่
อันนั้นเด้อลูก
มันเริ่มออกดอกแล้ว ออกใบแล้ว นี่ นี่ รางจืด
ใส่
นี่ไง
นี่ ใบยานางแดงอะเด้
เอ๊ะ มันก็ขึ้นนั่น
นี่
โอ้ กะดึงออกนะ กว่าต้นคิ้วๆ นี่
มาให้ เดี๋ยวมันก็เลี้ยงขึ้นนี่เอง
นี่
มันเลื่อยขึ้น
ต้นคิ้วๆ นี่
อันนี้ให้มันเป็นร่มก่อน แล้วนั้นถ้าถอนก็ถอนในต้นนี้ออก
นี่ เอาปลูกไว้ให้มันคุมมือเฮ้ยนี่
ยานางแดงคือสิมาปลูกไว้ในนี่วะ ชี้ก่อนกลับ
ชอบนะลูก
เดี๋ยวมันก็นี่ขึ้นมานี่แหละนี่
หนูเอ้ย
สองสวนกัน
คุณอาวหนูกลับแล้ว งานก็
บ้านหนึ่งดอกไม้
จะกลับมา
งานก็มาหาหนูค่ะ ส่งทอดมาหาหนูนะคะ
สร้างนะคะ
นั่นเรียก
มึงห้ามเลยนะ
เลี้ยงส่งมากี่รอบแล้วนี่ ยังไม่ให้กลับสักทีเลย
เอื้อย
เลี้ยงส่งมากี่รอบแล้ว
เอื้อย
เลี้ยงส่งมา 3 วัน
เออ 3 วันแล้ว
เรียกไปให้แบะ
จนมีคนถามว่า จนมีคนคอมเมนต์ว่า ทางเปื้อนออกไปบ่ได้ ว่าซั่น บ่แม่นพี่น้องเอ้ย เรื่องของเรื่องนะ มื้อนี้นะติดงาน เฮาก็ติดงาน
ใช่
เฮาบ่มีเวลาไปส่ง
อยากกินอึ่ง
บัดฝนตกพอดี
เดี๋ยวไปให้มันกินเนื้อแบะนี่นะ ให้มันปรุงใหม่ช่วงฝนตก
บ่ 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 พอ พอ พอ
อีหลี
ปะถิ่มออกไปข้างนอกนะ
บ่ มันขึ้นสูง
มื้อนี้นะติดงานอยู่บ้านอีแม่ซ้อนอีกงานหนึ่ง อยู่บ้านคันธาจารย์แหน่งานหนึ่ง ก็เลยอยู่ซะก่อน
มันไม่ตายนะ มันตัดตรงนั้นทิ้งแล้วมัน
อีกอย่างเมื่อคืนนี่กาเลี้ยงส่งกา พี่น้อง เมื่อคืนนี่เลี้ยงส่งมันบ่ได้เต็มที่เด้
ให้มันงาม มันขึ้นส่ำนี้
เออ ให้มันเป็นขนาดเท่านั้นแหละ มัน
บ่ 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 พอ เยื่อย หยุด
เกิน
สิเกินอีสัง
มันหกจังหน่อยก็งามนั่นงามนี่
เห็นมาบอกเห็นมา
สิหกอีหยัง อันนี้ก็คือมูลมังสังขยาเจ๊อำมาลา เจ๊อำมาลามาปลูกไว้ให้
เด้ บ่ได้มันก็ขึ้นนั่นน่ะ นี่
พอเส้นปลูกใหม่
ขึ้นก็สร้างกว่า เอาบันไดมาขึ้นเอา
เริ่มงามบันได
ไม่ได้จัง ไม่ได้จังปิด เกาะไว้ไหนหนู จะได้งัวมันคือออกนี่
เออ มื้อแลงนี่เอามีบ้านไปอัดหัวลูก
อุ้ย อัดหัวกะ อัดหัวกะงัวตัวเองเข้ามาคือเก่า ส่วนนี่ก็หกหกสัมปญาหลายแท้บ่
ให้บ่เลี้ยงเบียร์ส่งมาเนาะ มาแลงนี่เฮ้ย ฝนก็บ่ตกเลย ถ้าบ่อยากกินเบียร์
ฝนตกดี ดูแป๊บเดียวที่ถางวันนั้นหญ้าแป๊บเดียวหญ้าขึ้นเต็มเลย
เฮาน่าสิปลูกหมากแตงไว้หลายๆ เนาะ คันฮู้ว่ามันสิออกปานนี้นะ
นี่ไงที่การมาเพาะแตงด้วยอะไร แตงลูกแคนตาลูป ที่เรามาเพาะวันนั้นน่ะ
น่าจะเป็นแคนตาลูปมั้งนี่
ที่เรามานั่นแหละ อันเก่า อันใหม่นั่นน่ะยังเป็นแล้วน่ะ อยู่ใต้ต้นนั่นน่ะ
รักษาไว้ดีๆ เด้ออีเอื้อย สวนตัวนี้นะ อย่าให้อะไรเข้ามาแตะ
ที่ก็ที่หาไม่
บ่ มะขามนี่มาต้มอันน่องงัวบ่
ต้มอันนั้นแหละ
อบ อบ
อีหยังอันนี้นะ
ผักแพว
ผักแพวสิเอาไปใส่
เอามาปลูก
อันนี้ก็จะกลัวได้หน่อยกิน
เฮ้ย ไข่ไก่สุกี้ไปใส่ ไม่ทราบ
เอ็งเก็บสามไข่ไว้มื้อเช้านี่ อันมื้อเช้าเอ็งลุกมาน่ะ อีชานมน่ะนอน บ่แล้วเอ็งเลยมาเขี่ย เอ็งแล้วมาไว้บ่อนเก่าแล้วได้สามไข่
แสดงว่ามันไปแต่ยามกลางคืนพู้น
บอกว่ายังสามไข่ยังมื้อเช้านะ ยังอยู่
เอา แล้วล่าสุดเด้ซะ มันไปไสเบิดซะ
จักแล้วเอ็งก็เก็บมาไว้บ่อนเก่านี่แหละ
ซี้นเน่านะบ่นี่ กำลังสิอันนี้ อีเอ้ย ผัวมึงไปไสแหละ มาหยัง ส่งตรงจากฟาร์มเห็ดพ่อใหญ่พาม ป๊าด แต่พ่อใหญ่พามกับหลานนั่นก็ไปไทย ก็งานก็รุมอีกแล้วเนาะ จักแบ้ จักคันนา จักหลาน
ก็แบ้ละคูณ
น้อย
แบ้น้อยนะ ได้มาสองแม่กับสามโตเนาะ ก็แพงกันยังไง เขาแบบงามตัวในตลาดนะ
โอ้ย แบ้เฮาน่ะบ่รอด เสียดาย ตายเบิด น้องก็สิเมือแล้ว บ่ได้ไปบอกเอื้อยบ่
บอกแล้ว
เออ
เอาซื้อละปุ๋ยน่ะ
ซื้อไปแล้ว จักหน่อยมันสิขึ้นราคา
1,000 กับ 60 บาท
ปุ๋ยเนาะ
16 88
โอ้ คือแพงแล้วเนาะ
เอาปีเหลือง
โอ้ย ปีแล้วนี่แฮงกะพันกว่า
เอาไปซื้อปุ๋ยไว้แค่พุ่นเนาะ
น้ำมันเฮาก็ยังซื้อไว้เลย
ลาวนั่นลิตรหนึ่ง
16,700 กีบ
ซื้อใช่น่ะ
ปากซอง
ใส่ที่สองสองใส่
เออ มี 50 นาที
โอ้โห ต้องมาซื้อเจ้าเลย
มันนะ
เฮาซื้อน่ะล้านสอง จักสิแม่นจักลิตรเนาะเอื้อย
70 70 กว่า ประมาณ 71
สามตุก ตุกใหญ่สอง ตุกกลางหนึ่ง จนเต็ม
เตรียมหัวที่เลย
เตรียมไว้แล้ว จักหน่อยมันขึ้นราคา จักหน่อยเพิ่นว่า เว้นบ่ หาน้ำมันสิมาจูบน้ำก็บ่มี เพิ่นเอาเห็ดมาให้พี่น้อง ขอบใจหลายๆ หนูเอ้ย หนูพร้อมหรือยังที่จะทำนาสี่ท่ง หืม
ไม่พร้อมเลยเจ้าค่ะ หนูยังไม่มีผัวเลยเจ้าค่ะ
ไม่พร้อมมึงก็ต้องพร้อม ไถนา คาดนา หลกกล้า
โอ๊ย ตาย
ดำนา จูบน้ำ
โอ๊ย ไม่อยากฟัง
<laughs> มันบอกว่ามันไม่อยากฟังทุกคน <laughs> ผู้อาสักแล้วทั้งนั้น <laughs> อีกระเทยเวร แทนที่มึงจะดีใจทำนาเยอะ ได้ข้าวเยอะ มึงนี่ <coughs> พี่น้อง เบิ่งแน่ อาหารแลงของดิฉัน
เอาออกบอยไข่มัน
อย่ามาหาว่า
เอาต้มชั่วก็ออกแต่ว่า
อย่าไปเอาออกได้ ฝนตกมาเรื่อยๆ นี่เด้อ พอให้กบไข่แล้วก็ได้กินละหัว
มันเพแน่นะเฮ้ย
เอ็งคิดว่ามันสิดับไปเลยเด้อเฮ้ย มันพะยังอยู่เนาะ
อืมปาด
โอ๊ยเจ๊ดำ
ปาดของเขา
โอ๊ยเสียดายเด้ โอ้จะแม่นเจ๊ดำเด้ฮุบมาแม่
อุ้ยก็จะไปสิได้ไข่เนาะ เองต้มอึ่งอะนะเอ้ยพ่อน้องเทนกินเพราะว่า พอเจ็บท้องว่าซะ เองก็ต้มอึ่ง
กินเข้าไปได้ไงอึ่งอ่าง
จักแล้วแม่น้องเทนว่าต้มอึ่งจ้ำแจ่วในได้
เบิ่งดูฮุบเอาเด้อไข่มันน่ะเด้อ
โอ้ยอยู่นี่ก็กินบ่ได้เด้อเฮ้ยพี่
อืม เสียดายไข่มันเนี่ยฮุบอ้าวมันบ่ได้อันนั้นมันบ่แตกออกจากกัน
โอ้
ใช่ฮุบเอาเลยฮุบใส่ถ้วยด้วย โดยเฉพาะ
เสียดายบ่เสียดายไข่ อุ้ย
เสียดายไข่กบพี่น้อง เจ๊ดำกำลังจะ ทำเมนู อุ้ยหนึ่งยังวะ ต้มกบซั่ว เออหนึ่งหน่อไม้เดี๋ยวได้เฮ้ยมกหน่อไม้
อืม
มาจากบ้านน้องสุปนี
ง่ายเคียม
เวลาเราอยากกินอัน เออเวลาเราต้องการหมักนาวก็ให้สุปนีเก็บมาให้ <laughs> เพราะว่าอยู่สวนอันหญ้าสุปนีนะ
เต็มอยู่
สวนบักนาวโดยเฉพาะ
อืม
สวนแคมคลองเฮ้ย
อืม
เพื่อนเราอยู่แคมคลอง
ไหลยังอีกเลย
<coughs> นางก็ได้ปลาแห้งให้น้องสุปนี ได้ปลาแห้งมาให้เรา แล้วก็ข้าวปุ้น โอ้ยเสียงใครวะ
แหน่เอ้ยบอกให้เอาอีกเอาอีกจะบ้าอีก
เอายัง
อ้าว
ยังอยากอยู่ได้เดี๋ยวนี้ กินบ่อิ่ม เมาว่าซั่น ย่าบักอ้วนก็เต้นว่าซั่นเดี๋ยวนี้นะ
อืม
อ่า
เออย่าเฒ่าๆนะเต้นเซยแล้วก็บ่ได้สอ
อืม อืม
ไผมา หือ
พ่อเอียนข้าวปุ้น
อิหยัง
ปลาดุก
อุ้ยมันคือได้
ไปลัดขึ้นนะ
อุ้ยน้ำน่ะเครื่องพังเองลงไปมื้อนี้น่ะ
เครื่องพังซ้ายหวย
กาดมันน่ะเฮ้ยหัวปลาแดกนั่น
เออห้วยโมงน่ะบ่ได้มาเขาว่ะ
บ่มีหัวโมงบ่มี มีแต่หวยวิลล่าเท่านั้นที่มา
โอ้ย น้ำหัวปลาแดกน่ะเครื่องพัง
กระดุกกระดุกกระดุก
ปลาตอนมันจะมาขึ้นว่าสั่นบ่
อืม
อีเอื้อยมาเก็บปลาหน่อยสิ
ก็ได้ไปตึกครับ เข้านี่แหละ
ต้มป่นสู้
นะ ขอเลือกคนอีตู
โอ้ยมึงเอาปลามาแหลกกับผักอีตู่กูนี่
เออไว้
อันพัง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 สิว่า มาเบิ่งดูในตู้เย็น
เดี๋ยว
ไปตู้
เออไอ้ได้ครับเปีย
ไปเบิ่งข้างในเอ้ย แม่เพ่งซื้อมามือก่อนนะบักลายๆ
อีเอื้อยไผพามึงสิไว้ปลานะหั่นเอาไว้หาก่อนเออ ไปเบิ่งดู ปลาดุกขึ้น
พังขามาเด้อ
เห็นปลาดุกแล้วฟ้าใหม่พ้นใหม่บัดนี้คิดเห็นอีพ่อ อันนี้พ่อย่างเลยเราแบกแฮลงหวยแล้ว
โอ้ยเราไปหลัดป่า
ถ้าเราอยู่นะ เราไปลาดปลาอยู่หวย
เราไปซ่อมมันขึ้นมาแต่มาอู้ตะหวานเลย
ค้างไว้ในแอะ ผู้ได้เอารีโมท <laughs> ผู้ได้เอารีโมทจานมาถิ่มไว้ในแอ่งนี้
จังเลยเองจะส่งเห็นอยู่ซะ
เฮ้ยสปะต้มลายแท้
กินทาง
เอาไปใส่ต้มหนังให้ได้ต้มยังก่อนนะ
เออบ่
ประเทศเอาหาเรื่องมัดหนึ่ง
เนาะ
พ่ออยู่บ่พ่ออีตู่มึงนะ
สบายดีพี่น้องพอแล้ว
จะไปแกงซะยัง
จังแล้ว <laughs> แกงเสือเฮ็ดออกเลย
อืม
หาผูกมาใส่
อึ่งนี่ได้สะเฮ้ยเอาดินทรายมาใส่บ่หมอ
เจ๊ได้ก่อนนี่นะ
บ่เฮ้ย ดินทรายมาใส่บ่อึ่งนี่
อืม
หนูเอ้ย
ไอ้ที่ซ้าย
เอาดินทรายมาใส่อึ่งเด้อหนูนับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป มื้ออื่นวันพระหนู มันฟังกูไหมมันไปแล้วเธอ เฮ้ยค้างไว้ในใส่แอ่งเด้อปลาดุกเนาะ คันสากาหมอกโลด พ่อก่อนไหมเจ๊ดำเสีย
ขึ้นไป
เอาจนเบิดนะ
ว่าเองจะเอาเข้าตู้เย็นเลยแล้วนี่
จบ บ่เฮ้ย ล่าสุดนะพัดลมเป็นยังเกาะ
หัวไก่ต้องได้เห็ดกับมัน เองขึ้นมาเมื่อน่ะค่ะแล้วว่าไฟบ่สอด
พัด
พัดลมนั่นตกอยู่ผัดปากผัดเสียบเฉยอยู่
ไก่กินพัดลม บ่ พี่น้อง พี่น้องเคยเห็นบ่ไก่ดินะ อะไรนะสองตัวแม่ลูกนะกินพัดลม
อีเซียวกี้แหละ
อีซิกี้ แต่ดาวมึงกินพัดลมกู
เขามานอน เอาเขามานอนเห็ด
พี่น้องจ้าลากันเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวแลงนำกันซั่วกบ
มาได้จังหวะเขามานอน มานอนแล้วมาเห็ดผัดลม
อ่า หมกหน่อไม้ ขาดแต่ส้มผักเสี้ยนพี่น้องเอ้ยแนวใดที่ผิดกระเพาะกูสิกินน้ำมันลงไปเบิด
อืม
ระหว่างมันกับกูกูสิเอามันตายคนละข้างเลย
อืม
มันโพดมันเหลือ